โอเคก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มาอยู่กับลิซ่าพารวยนะทุกคนวันนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะทุกคนนะ ฝากทุกคนนะคะ กดติดตามช่องลิซ่าพารวยพาทัวร์แล้วก็ลิซ่าสล็อต X2 ด้วยนะคะทุกคนวันนี้นะคะมาเล่น Lucky Neko นะคะ อยู่ที่ Megagame 65 นะทุกคนไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้นะคะลิซ่าพกทุนมา 1,500 ทุกคนนะ มาเล่นเกมแมววันนี้ มาดูซิว่าวันนี้นะคะ แมวจะแตกหรือเปล่าอะ เริ่มต้นอีกแล้วนะทุกคน มา เหมือนจะมาว่ะทุกคน เหมือนจะมาว่ะ ยังไงก่อน วันนี้นะคะ ใครจะเล่นเกมแมวก็เช็คดูดีๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้เกมแมวก็ แตกไหมไม่รู้ แต่ลิซ่ารู้สึกว่าเล่นตามตารางกลุ่ม Golden Time นะคะ ก็มีโอกาสในการแตกมากขึ้นนะคะทุกคน ไหลเรื่อยๆเลยทุกคน อ่ะ ทุกคนตอนนี้ก็ ช่องลิซ่าก็ปิวไปนะทุกคน ทาง x1 x2 นะ ตอนนี้ก็เหลือ x1 ปิว นะ ตอนนี้ก็เหลือ x2 มีลิซ่าพารวย ลิซ่าพาทัวร์นะคะ ตอนนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้เลยนะคะ ทุกคน เริ่มต้นใหม่อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ ลิซ่าจะมาไลฟ์นะคะ ในช่องลิซ่าพารวยนะคะ ทุกคน ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ มา ติด อุ้ย ฟรีเกมเข้าทุกคน มันเลิศ มันปัง มาค่ะ ฟรีเกมของเรารอบนี้ทุกคน จะแตกไหมอ่ะ คือทุกคนถ้าเกิดเจอช่องที่ไม่ใช่ลิซ่าพูดมาเนี่ย คือเป็นช่องปลอมนะทุกคน ลิซ่าฝากกดสแปมด้วยนะทุกคน เพราะว่าถ้าช่องนี้ยังอยู่คือแบบทำให้ช่องลิซ่าแบบ ปิวอะทุกคน ก็งงกับ YouTube เหมือนกันนะ <laughs> ดูอะไรก่อนนะทุกคน ปิดช่อง จริงนะ ปิดช่องหลัก <laughs> แต่ช่องปลอมไม่โดนนะแม่ ฉันงงมากนะแม่ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยว เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ทุกคน เริ่มใหม่ พัดมาไหม ช่อง2 พัดมาสิลูก มัดมาสิลูก ไม่เข้านะทุกคน ไม่เข้านะ เป็นหวัดละหนึ่งทุกคนตอนนี้นะ ลิซ่าโดนฝนนะ เป็นหวัดเฉย มา เหลือหนึ่งหมุนสุดท้าย What the fuck อ่ะ ลิซ่าว่าทุกคนเดี๋ยวจะให้ทุกคนนะช่วยตั้งชื่อช่องใหม่ลิซ่านะทุกคนลิซ่าจะไม่ตั้งชื่อลิซ่าแล้วนะ เอาเป็นว่าทุกคนอยากให้ลิซ่าตั้งชื่อว่าอะไรนะทุกคนแนะนำลิซ่ามาหน่อยนะ มาเจต้องเข้าแล้วจังหวะนี้ โอ้โหเจไม่เข้าทุกคน ไม่เข้านะแม่ ฉันงงมากนะ งงมากนะ งงมากนะแม่ มาค่ะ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 โอ้ยไม่มาวะ อ่ะ ทุน 1,500 ทุกคนแตกมา 7,000 แล้วนะจังหวะนี้นะ ยังไงก็ขออนุญาตหมุนไปต่ออีกนิดนึงละกันนะทุกคนเหมือนว่าแมวมันจะมา <laughs> หรือลิซ่าหลอกตัวเองวะทุกคน ไม่เป็นไรนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงตามหมอตลอดนะทุกคน สายเคเตอร์ขาด2ตัวแหมทุกคน มาค่ะ แตกมา 3,015 บาท เอ้ย 315 บาท 3,015 บาทมาจากไหนวะ 10เข้ามา10มาเร็ว ไม่มา What the fuck มาช่อง2แทนนะทุกคน What the fuck มากอะ What the fuck What the fuck เหลือ 6,000 นะทุกคนหยุดดีไหมอะ ไปต่ออีกนิดนึงละกันนะ ไปต่ออีกนิดนึงแล้วกันนะ 1,500 พี่ว่าไง 1,500 พี่ว่าไง โอ้โห ซูชิลูกแม่ไม่มาเลยอะทุกคน เป็นหวัดอีกแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้คือแบบว่านะ ตากฝน2วันแล้วแม่ ไปตลาดทุกคนนะ <laughs> ฝนตกตอนจะกลับบ้านทุกคนอะไม่มีร่มนะ สรุปหัวเปียกแม่ กลับมาทุกคนหวัดลงคอ <laughs> น้ำฝนมันทำให้ฉันเปียกนะทุกคน ไม่ได้เปียกธรรมดาทุกคน อุ้ย มาค่ะ สาเคเตอร์ ไม่ได้เปียกธรรมดานะทุกคน เปียกแบบว่า เปียกปอนไม่ใช่หัวใจ เปียกฝนเป็นไม่สบายเลยทุกคน เอ้ย มาซูชิลูกแม่ โอ้โห ไม่เข้า ซูชิลูกรัก ซูชิลูกรัก มาเร็วลูก โอ้โห what the fuck <laughs> what the fuck มาไหมซูชิลูกแม่ โอ้โหไม่มาอีกแล้วนะ หัวจะปวดอยู่นะทุกคน หัวจะปวดอยู่นะ บึมบัมไหมอะเอ๊แมว โอ้โห ทุกคนน่าจะมีแมวเข้ามาช่องแรกนะ ฉันเสียใจเหลือ5หมุน 7,000เราจะ comeback ไหม 7,000เราจะ comeback ไหม โอ้ what the fuck comeback ฮัลโหล what the fuck <laughs> เหลือ2หมุนทุกคน โอ้โห ขาด101ทุกคนว่าจะ โอ้โห มาแล้วทุกคน มาแล้วลูกจ๋า ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ คูณ30ไป เฮ้ย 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 8,500ทุกคน มาแล้วลูกจ๋า ชุดอุ้ยทำไมเข้าบ้านไม่มาช่องแรกอะทำลายกันอีกแล้ว แตกมา3,000ทุกคน ไปต่อดีรออะไรอะขอลด bet เป็น bet 40แล้วกันนะทุกคน มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ ทุกคนใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ลิซ่าด้วยนะทุกคน ลิซ่าพารวยนะทุกคน ลิซ่าจะพาทุกคนไปรวยด้วยกันนะทุกคน <laughs> มาค่ะแม่ โอ้ โคม บัตเตอร์ฟ้าโคม โอ้โห ไม่เข้า เสียใจอ่ะ หนูเสียใจนะ หนูคิดถึงนะคะ <laughs> เป็นบ้าไปแล้วตอนนี้ทุกคน อาการแบบไม่ไหวนะ อาการเริ่มหวั่นไหวอะไรก่อน <laughs> ไม่ไหวบอกไหว ไม่ไหวบอกไหว ฉันงงกับเธอนะ มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ ก็ว่าที่หนูอยากใส่โกโกวาที่มีซื้อนี่ได้ มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ ก็ว่าที่หนูอยากใส่ โกโกวาที่มีซื้อนี่ได้ไหล ไป ไหลอะไรก่อน มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้เมื่อไหร่จะแตกสักทีเนี้ย หรือเราต้องหยุดนะ หรือเราต้องหยุดทุกคน ถึงเวลาที่เราต้องหยุดไหม หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้ แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ ที่หยุดอยู่ที่เธอคนเดียว เฮ้ <laughs> เหมือนร้องเพราะมากอะ เพราะอะไรถึงร้องแบบนี้หรือเปล่า มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่ได้ซื้อนี่นะ อ่ะเหลือ 6,000 แล้วทุกคน อย่างนี้จะรอดไหมล่ะ ฉันจะรอดไหมล่ะ ฮะ เอ้ย มาขึ้นมา 7,000 นะลิซ่าจะหยุดนะทุกคน ไม่หยุดไม่ได้นะ ตื้อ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  อือ อือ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  อือมา 6,000 แล้วครับจังหวะนี้ จังหวะนี้อะไรก็ได้นะทุกคน โอ้ my god ฉันทำอะไรลงไป อ่ะลิซ่าขอหยุดอยู่ที่ 7,000 แล้วกันนะทุกคน โอเคนะคะทุกคนวันนี้ใครจะเล่นเกมแมวก็ดูดีๆนะคะ รู้สึกว่า <laughs> มันจะแตกแบบกลางๆนะทุกคนนะ แต่ถ้ามันจะไม่แตกเลยก็เป็นไปได้นะทุกคน แต่ว่าก็แตกนะทุกคน แต่ถ้าแตกก็คือแตกแบบเรื่อยๆ แต่ของลิซ่าเล่นวันนี้ก็คือแบบแตกระดับปานกลางนะทุกคน โอเค ใครที่ชอบเกมนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ลิซ่าด้วยทุกคน ใครจะขอเกมก็สามารถขอเข้ามาได้นะทุกคน ลิซ่าฝากทุกคนนะคะ กดติดตามช่องลิซ่าไว้นะคะ ตอนนี้มี 3 ช่องนะ เพราะว่าช่องนั้นลิซ่าสล็อตอีกหนึ่งก็คือปลิวไปอีกแล้วนะคุณ นะ ก็มีลิซ่าสล็อต X2 แล้วก็มีลิซ่าพารวย ลิซ่าพาทัวร์นะทุกคนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะลิซ่าจะมาไลฟ์นะคะทุกคน ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามไว้ทั้ง 3 ช่องเลยนะทุกคน โอเคทุกคน ยังไงก็ เริ่มต้นใหม่ได้เสมอเนาะชีวิตเรา โอเคทุกคน เจอกันเกมหน้าทุกคน see you see you นะคะ อ๋อ ใครจะเล่นค่ายเดียวกับลิซ่าก็ลิงก์ใต้คลิปเหมือนกันนะทุกคน หาลิงก์เจอก็ไป search หาใน Google นะ Megagame 65 นะทุกคน แตกจริงแจกจริงนะทุกคน ถอนจริงแม่ โอเค บ๊ายบายค่ะ see you see you.